สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาชมสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนและกล้วยหอมนะครับ ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับเจ้าที่เจ้าทางครับ สวนทุเรียนครับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่นะครับ ดูนะครับบรรยากาศกับป่ากล้วยครับ ป่ากล้วยนะครับบรรยากาศนะครับ โอ้นี่นะมีฝูงปลาครับ ดูปลาอะไรครับดูครับ เลี้ยงปลาครับ ปลานะครับปลา ปลาใหญ่ครับหลายไร่นะครับ มีปลาด้วยนะครับ ครับก็ได้หาดครับ ขายไอศครีมนะครับขายไอศครีมครับ ไอศครีมแสงทองนะครับ พามาต้นทุเรียนครับพี่น้อง ทุเรียนนะครับทุเรียนครับ ต้นทุเรียนนะครับพี่น้อง ทุเรียนนะครับ ทุเรียนกล้วยหอมครับกล้วยหอม ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ต้นทุเรียนป่าใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ครับ นี่ครับ สวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนนะครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเด้อ โอ้มีเจ้าที่ด้วยนะครับ เจ้าที่ด้วย บรรยากาศนะครับ ยังป่าใหญ่นะครับป่าใหญ่ ขออนุญาตนะครับ ชมสวนทุเรียนครับสวนทุเรียน สวนทุเรียนนะครับนี่ ทุเรียนครับทุเรียน ทุเรียนนะครับโอ้หลายไร่ครับทุเรียนป่านี้
สำหรับคลิปนะ <coughs> ไร่นาสวนผสมนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลูกทุเรียนและกล้วยด้วยนะครับ สวนทุเรียนสวนกล้วยนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เกษตรผสมผสานครับ ปลูกหลายๆอย่างครับ ข่าก็มีครับ ต้นข่าตะไคร้ก็มีนะครับ ข่าก็มีครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมสวนทุเรียนนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดดู กดไลค์ กด Subscribe ให้พ่อสมชายคุณสีนะครับ ขอเพื่อนๆจาก YouTube หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับ สุขภาพกว้างและแข็งแรงนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ